คุณผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้แอดได้มาตามปู่สวายนะครับ ปริศนาธรรมปู่สวาย และมาตามเลขปู่สวายงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2565 นะครับ FC หลายคนหลายท่านนะครับที่โทรมาให้มาหาปู่สวายนะครับ บางท่านก็อยากฟังธรรมะ บางท่านก็อยากได้เลขหวย บางท่านก็อยากได้ปริศนา วันนี้เรามาดูว่าปู่จะให้ปริศนาอะไรและให้ธรรมะอะไร เรามาฟังมาตามนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตามไปดู ตอนนี้ปู่ให้ขุดบ่อตอนนี้ได้ฝังคืนแล้วนะครับ ให้อาจารย์กุ้งขุดบ่อ ปู่ให้ขุดบ่อนะครับ ปู่ก็เปิดขุดก็จะเป็นศูนย์ได้นะครับ ดูปู่จะให้แนวทางอะไรเนาะวันนี้นะครับ อาจารย์กุ้ง สวัสดีครับ ปู่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์กุ้งด้วยครับ โอ้ วันนี้ปู่บอกให้กินขนุน ขนุนนะ อยู่ๆ ก็ปู่เตรียมไว้ให้แล้วขนุนเนี่ย ขนุนสองชิ้น ใส่จาน ครับ สวัสดีอาจารย์กุ้ง ครับ สวัสดีรอบหนึ่งเนาะ มาสนทนากับปู่ก่อนครับ สนทนาธรรมครับปู่ ครับปู่ เมื่อวานนี้ก็มาหาปู่ ปู่ไม่รู้ไปทางไหน มาไม่ทันเห็นแต่อาจารย์กุ้งเนาะ เลยสนทนา วันนี้เจอพอดีเลย
ไปธุระข้างนอก
ครับ เห็นว่าหลวงปู่ไปหาหลวงพ่อท่านไม่สบาย ครับ
พระท่านไม่สบายมา 10 ปี 10 กว่าปี เกือบ 20 ปีแล้วมั้ง ก็ไปเยี่ยมไปให้กำลังใจท่าน
ครับ
วัดทางนู้น วัด
วัดธรรมโมลีศรีมงคล
ใช่ ใช่
ให้หลวงพ่อมา
น่าจะใช่แหละ
อ๋อ
วัดนั่นล่ะ <laughs>
เห็นว่าปู่ไป ถ้าวันนี้เนี่ยท่านเปลี่ยนแปลงคนละคนนะ
นั่นแหละไปก็เหมือนกับท่านก็รู้สึกดีขึ้น
ครับ
ร่าเริงแจ่มใสขึ้น ก็ดี เราก็ดีใจกับท่าน เห็นเป็นอย่างนั้น
หลายคนบอกให้ตามปู่ให้หน่อย บางท่านก็อยากฟังธรรมะ บางท่านก็อยากดูปริศนาปู่ บางท่านก็
อ๋อ
แล้วแต่ดวงเขาไป
อ๋อ อ๋อ <coughs> หลายคนก็ชอบไปต่างกันเนาะ
ครับ
อันนี้ช่องนี้เขาเน้นหวยบอก
ครับ ก็ถ้าได้ก็ดีปู่ <laughs> ธรรมะด้วย หวยด้วยนะ
เออ
ก็
มันไม่ผิดกันบ่ มาทำช่องหวยแล้วมาเอาธรรมะนี่
ไม่เป็นไรปู่ก็
คนไม่เถียงกันบ่
มันจะมีทั้งคนซื้อหวย มีทั้งคนไม่ซื้อหวย บางคนก็ แล้วแต่ว่าใครมีดวงเนาะปู่เนาะ
เออ
ครับ
ก็มันไม่ได้ผิดกันหรอกเนาะ
จ้ะ
คนชอบหวยก็ตีเป็นหวยไป
ชอบธรรมะ
คนชอบธรรมะก็ฟังธรรมะไป คนไม่ชอบอะไรเลยก็วิพากษ์วิจารณ์ก็แล้วแต่ตามความคิด ตามความรู้ของเจ้าของก็ไม่ได้ว่าอะไร ส่วนธรรมะมันไม่เข้าใครออกใคร มันเป็นของกลาง มันเป็นความจริงนะ มันไม่ใช่คุยให้คนมาฟังผู้พูดนี่ว่า โอ้ เป็นผู้รู้ เป็นผู้วิเศษ เป็นผู้บรรลุนั่นนี่ <laughs> มันไม่ใช่หรอก ธรรมะมันไม่ต้องบรรลุอะไรหรอก แค่เราไปเข้าใจความจริงแค่นั้นแหละ เข้าใจความเป็นจริง เหตุการณ์จริง ประสบการณ์จริง เรื่องจริง แต่ส่วนมากคนเรามองข้ามความเป็นจริงไป แค่นั้นเอง ความเป็นจริงมันคืออะไร ก็เหมือนว่า มันหิวเราก็ต้องกินเพื่อดับทุกข์ ใช่ไหม
จ้ะ
พอกินเข้าไปแล้วมันก็หายหิว มันก็อิ่ม ทีนี้พออิ่มแล้วมันอยู่เหมือนเดิมไหม มันก็ปวดท้องเนี่ย มันอยากขี้อยากถ่ายแล้วทีนี้ ทุกข์อีกนะ ถ้าเรามันไม่พามันไปถ่าย มันก็
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ มันก็ทุกข์ นี่แหละเขาเรียกว่าความเป็นจริง เพราะฉะนั้นว่าความเป็นจริงนี่มันเป็นอะไรที่เป็นการบังคับไม่ได้ มันต้องเป็นสภาพตามสิ่งนั้นๆ ทีนี้ปู่ก็ไม่มีอะไรที่จะบอกหรอก แต่เพียงจะพูดในเชิงเป็นความจริงว่า ให้เข้าใจความเป็นจริง โดยที่เราไม่ต้องไปยึดไปถือ ไปคัดค้าน ไอ้สิ่งที่เราคัดค้านความเป็นจริงเนี่ย ก็คือเรายอมรับความเป็นจริงไม่ได้ มันก็ทุกข์ ถ้ามองเห็นความเป็นจริงว่า เออ ใช่ เขาด่าเรา ก็เขามีสิทธิ์ที่จะด่า เราก็ห้ามเขาไม่ได้ใช่ไหม
จ้ะ
ในเมื่อห้ามเขาไม่ได้ เราจะไปทุกข์ทำไม
จ้ะ
เขาชมเรา ก็เรื่องของเขา เขามีสิทธิ์ที่จะชม ไอ้เราก็ห้ามใครไม่ให้ชมไม่ให้ด่าไม่ได้ แต่เราก็เนี่ยมันเป็นผู้ยึด พอเขาชมมาเราก็หลงดีใจ พอเขาด่ามาเราก็หลงเสียใจ มันมีอยู่สองอย่าง มีความพอใจกับความไม่พอใจนี่แหละ ดูดูไป ถ้ามีความพอใจกับอะไรแล้วมันทุกข์กับสิ่งนั้นเราก็ลดไป ถ้ามีความไม่พอใจกับสิ่งไหน มันทุกข์กับสิ่งนั้นแล้วเราก็ลดไป ไม่ต้องไปวาง ไม่ต้องไปละให้มาก ขอให้เข้าใจ แล้วค่อยๆลด ค่อยๆลด ลดจากความเข้าใจนี่แหละ ต้องทำความเข้าใจก่อน
ค่ะ
เข้าใจว่าเราพอใจสิ่งนี้นะ สุดท้ายเราคิดว่ามันเป็นความสุข แต่พอมันเปลี่ยนไป มันก็ไม่สุขอย่างที่เราคิด มันก็ทุกข์กับสิ่งนั้นๆนะ
จ้ะ
ได้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มมา ตอนนี้เราดีใจนะ ดีใจเรามีเครื่องนุ่งห่มที่ตามความต้องการ พอที่นี่มันเสียไป มันพังไป มันขาดไป มันก็ไม่พอใจปรากฏแล้ว ไอ้ความไม่พอใจมันก็มาจากพอใจนั่นแหละ ทุกข์เนาะ
จ้ะ
ทีนี้เราให้เข้าใจว่าโอ้มันก็เปลี่ยนไปตามสภาพ ซึ่งความเป็นจริงมันเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ บังคับไม่ได้ ให้เข้าใจคำว่าบังคับไม่ได้ อะไรก็ตามมันบังคับไม่ได้ มีโชคก็เสื่อม มีลาภก็เสื่อม มีนินทาก็เสื่อม มีสรรเสริญก็เสื่อม มีทุกข์ก็เสื่อม มีสุขก็เสื่อม เข้าใจแค่นี้พอ เข้าใจว่ามันเป็นของเสื่อมทั้งหมด พอเข้าใจว่าสิ่งนั้นมันเสื่อม แต่ที่ไม่เสื่อมคือจิตใจอ่ะ พอเข้าใจไอ้ตัวเสื่อมแล้วจิตใจมันไม่เสื่อมนะ พอมันไม่ไปยึดไอ้ของเสื่อม พอมันไม่ไปยึดไอ้ของเสื่อม จิตใจมันก็จะเจริญ มันรู้จักพัฒนา เนาะเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้ว่ามันเสื่อม หรือรู้แหละ แต่เราไม่เคยดูให้มันเห็น หรือเห็นแหละ แต่เรามองผ่านมองข้ามไป ไม่เคยเอามาศึกษา ไม่เคยเอามาใส่ใจให้มันชัดเจนนะ
จ้ะ
พอเรามองไปให้มันชัดเจนขึ้นก็จะได้เข้าใจ พอเข้าใจแล้วอ่ะ คำว่าวาง คำว่าละ คำว่าลด ไม่ต้องไปบังคับมัน มันลด มันละ มันวางของมันเอง เหมือนเข้าใจ เหมือนเรากินข้าวเวลามันอิ่มแล้วไม่ต้องไปถามใครว่าอิ่มแล้วมันเป็นยังไงใช่ไหม
จ้ะ
มันก็หายสงสัยไปเองอย่างนั้นล่ะ อันนี้ธรรมะก็เหมือนกัน ขอให้เราเข้าใจในความเป็นจริงภายนอก สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปภายนอก นี่คือความเป็นจริงของมัน ส่วนภายในก็คือความเป็นจริงเนี่ยความรู้สึกนึกคิดเรา ไอ้ความพอใจไม่พอใจเนี่ย สองอย่างนี้ให้เราดูว่ามันทุกข์ไหมกับสิ่งเหล่านี้ ให้เข้าใจให้พากันพิจารณาตัวนี้แหละ ไม่ได้ไปพิจารณาอะไรธรรมะนะ เนี่ยเป็นของที่เป็นความเป็นจริง เพราะฉะนั้นคนที่เขาเห็นธรรมะเขาก็เห็นความเป็นจริงนั่นแหละ แต่อย่างปู่นี่ไม่ได้ไปศึกษามากมายจากคัมภีร์จากอะไร บวชก็บวช5 เดือนทำวัดสวดมนต์เช้าเย็น กราบลานวัดธรรมดาไม่ได้ภาวนาเดินจงกรมอะไรมากหรอก พอสึกมานี่ หลังๆมันเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายจักก็เบื่อหน่ายอะไรมองนั่นก็ของเก่ามองนี่ก็เห็นแต่อันเก่าๆทุกเหมือนเดิม เบื่อหน่ายเสร็จแล้วเนี่ยแหละมันเหมือนกับว่าหาทางที่จะให้มันสงบ เสร็จแล้วมันก็มาหาใจเจ้าของ หันมาหาใจเจ้าของไอ้ที่เราหาความสงบมันสงบที่ไหน ใจที่มันทุกข์พอเราไม่ยึดทุกข์มันก็สงบแค่นั้นเองเข้าใจไหม ไอ้ที่มันไม่สงบเพราะเราไม่พอใจกับอะไรเลย พอเราไปยึดไอ้สิ่งที่พอใจต้องการให้มันเป็นได้ดังใจ <laughs> เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้บังคับมันไม่ได้ แค่